ครับให้เกียรติติดตามกับ วงของเราชื่อว่า
วงบอกครับ
วง
พอดีต้องบอกทั้งสี่ก้อนเพราะว่าพระเจ้าประกาศไว้ตั้งตอนต้นบอกว่าเป็นวงลุงโปงลางลูกเจ้าพ่อและเริงไหว
ครับ ครับ
พอดีว่า
ยุคใหม่
ยุคไม่
ปรับปรุงใหม่
นะครับปรับปรุงไม่
ครับ
นะครับเพราะว่าเขากำลังสิเห็นวงกองแก้วเพื่อกัน
ครับ
นะครับก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเพชรเมืองพล
ครับ
เพื่อที่จะให้แมทกันกับ วงกองแก้วครับก็เลยตั้งชื่อไปมาเป็น
ครับ เพชรเมืองพลครับในยุคใหม่ครับทีมงานการแสดงครับ
ครับวงโปงลางเพชรเมืองพลบัดนี้ สิได้ไปน้ำกันเวลาออกงานนะครับ
ครับผมครับ
อันนี้ต้อง ไม่ได้แจ้งเพิ่นไว้นะครับบ่เป็นหนังครับปีหน้าเอาไหมนะครับกสิมาคือเก่าล่ะปีหน้า
ครับ ครับ ตัดเข้าสู่การแสดงครับคุณยุ้ยครับ
ครับผมครับในการแสดงที่มีชื่อว่าฟ้อนเอิ้นกันครับสุดๆนะครับพี่น้องครับ
มันนมนอบน้อม จอมโลกนาโถสัมพุทโธภควาสาตาพระองค์นั้น สาธุเด้อ วันนี้เป็นวันดีศรีสวัสดิ์ตั้งใจวิพัฒน์ องค์พระนฤบดีเจ้า ผู้ขาขอย่อก่อนเหนือเก่าประนมนิ้วดุษฎี คุณพระ
วันนี้เป็นวันดีอันเลิศล้ำ ในน้ำพาขวัญแก้วตกแต่งแล้ว จังย่อมา อยู่เบื้องหน้า พาพาขวัญมีสวรรค์ทั้งพี่น้องมาแซ่ซองห้องเอิ้นขวัญ มายาขวัญเอ๋ยมายาขวัญเจ้าเอ๋ยมายาขวัญเอ๋ยมายาขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเอ๋ยมาฮอดแล้วขวัญแล้วให้อยู่ดี มีบายสีทั้งไข่ต้มทั้งขนมและไข่ด้วยกล้วยและอ้อยมีพร้อมสู่อาน มายาขวัญเอ๋ยมายาขวัญเจ้าเอ๋ยมายาขวัญเอ๋ยมายาขวัญเจ้าเอ๋ย วันไปให้ให้ลีลาลีลาวันไปหน้าให้ลีลาลีลาวันไปให้ให้ลีลาลีลาวันไปหน้าให้ลีลาลีลา วันลาโชคให้วันไหนแม่นยงมา มายาขวัญเอ๋ยมายาขวัญเจ้าเอ๋ยมายาขวัญเอ๋ยมายาขวัญเจ้าเอ๋ย มาเยอะขวัญเอ๋ย
พระนมนิ้วยกขึ้นใส่หัว สาธุเด้อให้คนมาให้อยู่เย็นเป็นสุข ทุกข์อย่ามีภัยอย่าต้อง สาธุ